โอเคครับ เกมนี้ผมก็กดน้องลินมานะ รู้สึกว่าอยากเล่นน้องลินนะครับ ก็เลยเอามาอัดคลิปนะ เดี๋ยวเฟดหาคนเลยนะ เขาน่าจะเกิดป่าข้าวโพดนะครับ นี่ไงคนหนึ่ง หืม แล้วไม่เข้าบ้านด้วย ผมคิดว่าเขาจะวิ่งเข้านะครับ เลยฟันว่าวไปแล้วทีหนึ่ง ขอหนึ่งที เออ ก็แล้วฉีกเลย โอเค ในโรงนามีคนปั่นอยู่นะ โอเค เขาวิ่งมาแล้ว นี่ วิ่งมาให้ตีเหรอ ลุงแข็งเหรอ เอามาคนละแผล โอเค เฟดทำเหมือนจะไล่นะครับ แต่ว่าไม่นะ เอาเอาห้าว เอาเสียแต่ยากเลย โอเค เอาไปแขวนก่อนนะครับ อยู่ไหนเอ่ย เอ้ยวิ่งไปแล้วนะ เอ้า แล้วดักเปไม้ เฮ้ย แล้วกลับมาเฉยอะ เสียงใครมั่วไปหมดอะ อันนี้ลุงนะ โซะ อ้าว แล้วฟันโดนคนบนเสา ยัดไปเลยนะครับไม้ แบบยิ่งเสียไม้เร็วยิ่งดีนะครับ นี่หลอกไฟ เขาไม่หลงเลยนะ สวยครับ safe zone สองแผ่น ตรงนี้ก็ไม่มีเล่นแล้วนะครับ เขาเปลี่ยนไปแล้ว นี่แน่ หลอกเฟดเลย เอาละฉีก ในบ้านมีคนปั่นอยู่นะ ผมจะหลอกอุ้ม แล้วก็เฟดไป อื้อหือ นิดเดียว อุ้ย เครื่องในแมททึบจะเสร็จ ไม่เป็นไรนะ เครื่องยังห้าเครื่องอยู่ กลับมาอุ้มก่อน ใจเย็น อยู่หนึ่งยังเยอะ แล้วยังกระตุกเลยเมื่อกี้ โอเค พับไปละ มีคนจะไปช่วยเหรอ หนึ่งแผล หลอกนะ กลับมาหรือเปล่า ไม่กลับ โอเค ย่องไปแมทเทพนะ เฮ้ย สวน เฮ้ย แต่ยาก เข้าไม้ทันด้วย สวยครับ เสียไปแล้วนะ ไม้นี้ ตรงนี้เป็นคอมโบนะครับ แมทเทพกับคอกวัวนะ พยายามยัดให้เสียไม้ไปเลยนะ หลอกไฟไปก่อน สวยครับ โอเค ทีนี้เขาก็จะเล่นไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าผมทืบไม้ทิ้งหมด เฮ้ย แล้วอีการ้อง ใครทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้ฝั่งข้าวโพดนี่ไม่มีตรงไหนเล่นได้แล้วนะ เสียไม้ไปแล้วนะครับ สามแผ่นฝั่งนี้ทั้งหมดเลย ก็คือเซอร์เขาจะวิ่งมาจูกได้แค่ตอนมีไม้นะครับ เพราะถ้าผมกระทืบไม้เมื่อไหร่ก็เขาจะเล่นยากขึ้นมากๆทันทีเลยนะ อ้าว อ้าว อยู่กันครบเลย เขาต้องมา regroup กันนะครับ เพราะว่าผมเอาตีของตกมานะ กระเป๋ายาอะไรแบบนี้ก็ร่วงหมดเลย ก็น่าจะรู้นะครับ เล่นน้องลิน เจอน้องลินน่าจะต้องรีบฮิวกันนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะทิ้งรอยเลือดนะครับ น้องลินก็จะตามง่ายมาก นี่ไงกระเป๋าเขาร่วงอยู่ อุ้ยติดบอลโล่ โอเค ล่วงนะ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตีของตกใส่กับน้องลิน เพราะว่าถ้าเซอร์เขาเอาฮีนตัวเองมาก็ จะฮีนไม่ได้นะ เพราะว่าของมันร่วง แล้วเราก็ จะตามง่ายขึ้นด้วย เพราะถ้าเขาเจ็บอยู่นะครับ แขวนไปก่อน เฮ้ย ใครแก่โทเทม มองไม่เห็น น้องเมก เอาเลยหนึ่งแผล โอ้โห นั่งโคตรเนียน หรือตาผมไม่ดีวะ อุ้ย ข้าวโพดมีคนปั่นนะ เอ้ย โอ้โห คิดว่าจะดึงหลัง ตรงนี้เล่นยากนะครับ นี่เรียบร้อย ตรงนี้คือถ้าพับแล้วไม่ได้ตันก็คือแบบ จะเป็นประมาณนี้แหละ ฉะนั้นเล่น killer พยายามดักดีๆนะครับ ตรงนี้ จะได้ตีฟรีนะ อุ้ย ล้มเลย ใครวะเนี่ย มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่มีคนเดินนะ นี่ไง เออ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เล่นลิน พยายามใส่หูฟัง ฝึกฟังเสียงนะครับ แยกซ้ายขวานะ แยกเสียงเดินบนบ้าน กับ พื้นดินข้างนอกนะครับ จะเป็นแบบเมื่อกี้เลยนะ เมื่อกี้คือเขาย่องนะเมื่อกี้ ไปไหนลุง โอเค เม็กลุกขึ้นมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวตามรอยเลือดคนนี้ไปก่อน โอเค ไปข้างหลังนะ เดี๋ยวออกทางนี้เลย ขี้เกียจตามรอยเป๊ะๆ มันจะช้านะครับ ดักได้ก็พยายามดักไปเลยนะ ย่นเวลาไล่นะครับ แม้ทึบตรงนี้ หลอกไฟง่ายนะครับตรงนี้ หลอกไฟดีๆนะ ได้ตี แต่อันนี้แบบ เดินชนแล้ว แล้วพับทิ้งไปแล้ว โอ้โห ตายยาก เฉียวหลังไปนิดเดียว ตรงนี้ไม่มีไม้แล้วนะ มาเล่นฝั่งนี้ก็ตายแล้วนะครับ ไม่มีไม้เลยสักแผ่น โอเค ล้ม ปล่อยไว้นะ เพราะเรามีอีโก้เราจะเก็บสีนะครับ เครื่องนี้ได้เยอะ มีคนไหม โอเค มีนะ ยังศรัทธาในการปั่นไฟอีกเหรอ เหลือทั้งสี่เครื่อง ปั่นคนเดียวอะนะ โอ้โห หลุด หลุด เสาไกลเกินนะ ไปวัยรุ่น คือเขาเปไม้กันโหดเกินไปนะครับ พอเริ่มกลางเกมมาผมก็เลยเล่นง่ายมากนะ เพราะว่าเซอร์เขาไม่มีที่เล่นนะครับ ไม้หมดแล้ว แมทเทพพับไปแล้ว คอกวัวก็พับไปแล้ว แมททึบก็พับไปแล้ว บ้านฟ้าไม่รู้ว่าพับหรือยังลืม เดี๋ยวไปดูคะแนนกันครับ อู้โอเคบวกสองเลยนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ